มีคนบอกว่าพอบอกรู้ว่าจะเชิญหมอปลายอ่ะก็เลยบอกว่า
อืม
โอ้ช่วยถามหน่อยได้ไหมว่า
อย่าเพิ่งเลี้ยวไป
<laughs> จะเชิญหมอปลายมาช่วยเปิดแมปเก้ามู
ค่ะ
นะคะรับทรัพย์
อืม ค่ะ
นะคะงานรุ่งแล้วเข้าไปพุ่งชนเยอะๆเลย
สุขภาพไม่เน้นเน้นรัก
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เลี้ยวหน่อยได้ไหม
เออจ้า
เมื่อกี้ยังไม่ได้ตอบเลยว่าเราจะได้คนใหม่เป็นผู้ชายอายุสี่สิบกว่าหรือเปล่าคะคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
ราศีไหนจะมาแรงคะเดือนไหนจะพีคสุดคะ
อ่ะ เดือนแรกคือคนที่เกิดเดือนพฤษภาคม
ไม่โดนไม่โดน
อ่าดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอุ้มไปเที่ยวเลี้ยวไปทั่วนะคะรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับประสบการณ์การเที่ยวหลากหลายรูปแบบพูดคุยกับแขกรับเชิญนะคะในรูปแบบต่างๆที่สนุกสนานนะคะเออในเดือนนี้เนี่ยช่วงปีนี้เราก็เจอเหตุการณ์หลากหลายที่ทำให้เรารู้สึกว่าจะไปยังไงดีกับประเทศเรานะคะมีคำทำนายของคนคนหนึ่งนะคะซึ่งทำให้พี่อุ้มเองเนี่ยก็รู้สึกว่าว้าวเป็นไปได้เหรอแล้วจริงเหรอเนี่ยเราก็เลยคิดว่าอืมน่าจะเชิญท่านนี้นะคะมาเป็นแขกเราสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาพบกับคนที่เราอยากจะเชิญมากที่สุดตอนนี้เลยนะคะหมอปลายพายกระซิบค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เกรงเลย
เก่งมากด้วยเหมือนกันพี่พี่เป็น
เออ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี อยู่นะ เพราะชอบในการคุยของหมอปลายที่ทำให้เรารู้สึกแบบชัดเจนกับเรื่องต่างๆเราเข้าใจได้ว่าการทำนายเนี่ยค่ะมันก็คือมันจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
มันแต่ว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นของหมอปลายก็ไปเยอะเหมือนกันนะคะหลายเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
<laughs> ทีนี้มีคนมีคนบอกว่าพอบอกรู้ว่าจะเชิญหมอปลายอ่ะก็เลยบอกว่า
<laughs> ค่ะ อืม
โอ้ช่วยถามหน่อยได้ไหมว่า
อย่าเพิ่งเลี้ยวไป <laughs> เออ
<laughs> เออเออ เออคนนี้จะลาออกไหมหรือจะยุบไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
คือทุกคนก็บอกอุ้ยปีนี้มันมันมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องแบบอาจจะต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงละเพื่อเป็นเขาเรียกเป็นที่ยึดเหนี่ยวค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยเปิดมาว่าเราควรจะทำเรื่องอะไรดีนะโอ้มันก็ต้องมีสามเรื่องจริงไหมคะเรื่อง
อืม อืม ค่ะ
งานเงินความรัก
อืม อา
อ่าเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญหมอปลายมาช่วยเปิดแมป
ค่ะ
เก้ามู นะคะรับทรัพย์
อืม ค่ะ
นะคะงานรุ่งแล้วเข้าไปพุ่งชนเยอะๆเลย
สุขภาพไม่เน้น เน้นรัก <laughs> ความรักสำคัญที่สุด <laughs> เออ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ไอ้ไม่แน่ เรา อันนั้นอยากได้เลยค่ะ ก็เลยคิดว่าไอ้หมอปลายช่วยบอกได้ไหมว่าเราต้องไปมูยังไงหรือที่ไหนคือขอที่ยึดเหนี่ยวทางใจนิดนึงเพื่อได้สามเรื่องนี้ได้ไหมคะ
อืม ได้ ค่ะ ได้ค่ะอืม
อ่ะเรื่องแรกถ้าเป็นเรื่องงาน
เอาเรื่องงานก่อน
ค่ะ
เรื่องงานเนี่ยจริงๆปีนี้มีอะไรที่เยอะแยะมากมาย เราเอาแบบรอบโลกดีไหมคะ
ค่ะ
หรือเราจะเอาเน้นในไทยเป็นหลักเออ
ไม่ไม่ที่ไหนก็ได้ค่ะที่สมมติว่าเรารู้สึกว่าบางทีเรามีโปรเจกต์ใหญ่หรือว่าโปรเจกต์อะไรสำคัญเราก็ได้หมดขอเปิดกว้างสักหน่อย
ค่ะ สักหน่อยอ่าโอเค
เรื่องงานเนปาลหรือเปล่าคะ
ไปขอไปจีนดีกว่าค่ะ
เอาไปจีนไปจีนอุ๊ย
เอาเรื่องงานก่อน
จีนตอนนี้ไม่มีวีซ่าด้วย
ใช่ค่ะ ไปง่ายค่ะ
ค่ะแสดงว่าเพิ่งกลับมาหรือเปล่าคะ
ไปไปจีนตลอด <laughs> จีนแดงแผ่นดินใหญ่ค่ะ
จีนแผ่นดินใหญ่หรือว่าจีนไหนคะ อ๋อ โอเคค่ะที่ไหนดีคะ
อ่า ถ้าเรื่องงานที่กับตัวไปแล้วไปปังแบบปังม มากๆเลยไหว้มาเกือบสิบปีแล้ว
อะฮะ
ก็คือที่อู่ไถซานค่ะก็จะเป็นเมืองที่เป็นกึ่งยูเนสโกมรดกโลกด้วย
ค่ะ
มีเป็นเทพมังกรค่ะ
อ๋อแล้วต้องต้อง
อ่าชื่อว่าอู่เหยียเมี่ยว
อ๋อ เหรอคะแล้วอย่างเทพมังกรนี่ทำไมถึงอยู่
อ่า
ๆ แบบคิดว่าตรงนี้อะค่ะ อยากรู้
คือปายเกิดปีมะโรงแล้วก็ช่วงหนึ่งก็คือฝันว่าหลังจากเนี้ยมังกรก็คือจะมีอิทธิพลมากๆทั้งในเรื่องของภัยธรรมชาติแผ่นดินไหว
อืม
แล้วก็ความสะเทือนจากฟ้าและดินเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังที่จะใช้ในการทำงานความสำเร็จความร่ำรวยโดยเฉพาะเลย
คือ หมายความว่าพอไปไหว้ตรงนั้นน่ะ เราจะได้รับพลังที่ส่งต่อมาถึงเราด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ
อ๋ออัน้นี้คือแบบว่า
ยต้องตามรอยแล้วล่ะ
สุดยอดนะ
ค่ะ
ค่ะไปไหว้แบบคำว่าปาฏิหาริย์กับมหัศจรรย์นี่มีจริง แล้วท่านก็จะชอบดูการแสดง
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะแบบเฮงๆปังๆอ่ะ
ค่ะ
นักร้องไทย TikTok อยากไปรำไปเต้นให้ท่านดูตรงนั้นน่ะก็คือทำได้เลย เพราะว่าเขาก็จะมีโรงเหมือนคล้ายๆกับเอ่อเล่นละครจีนคล้ายๆกับงิ้วอะค่ะก็คืออยู่ตรงหน้าท่านเลยอืม
เพราะฉะนั้นก็เวลาอธิษฐานก็บอกขอให้ได้สิ่งเหล่านี้ แล้วก็ถ้าได้แล้วถึงจะมาถวายหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราขอถวายไปก่อนล่วงหน้าเลย
ไม่แนะนำค่ะเพราะว่าให้แล้วก็ถือว่าจบไม่จำเป็นไม่มีอะไรจูงใจอันนี้ใช้ได้กับทุกที่นะ
อ๋อ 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 เหรอคะ นี่ก็เคยแบบว่ามีบางที่กลัว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลัวจะไม่ได้มา
กลัวจะไม่ได
ห้
ค่ะ
รือว่ายังไงขอ หรือลืม อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถวายไปก่อนล่วงหน้า
อืม ก็เลยไม่ได้
เป็นเหมือนไปติดสินบนท่านเลย อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออก็เลยไม่ได้อะค่ะ
อ๋อค่ะ
ได้ ค่ะ
ค่ะ
อ่ะกลับมาที่ไทยค่ะ
ค่ะ
ที่ไทยอีกที่หนึ่งที่ไปแนะนำก็คือเอ่อที่วัดบางชันค่ะเป็นท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อ ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
อ่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาไหว้กันยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ที่วัดบางชันเนี่ยเน้นเป็นช่วงกลางคืนเป็นหลัก
อ๋อ เหรอคะ กลางคืนนี่คือดึก
ใช่ค่ะ
ๆ เลยก็ได้หมด
ก็คือพระอาทิตย์ตกดินค่ะเริ่มได้ตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปช่วงนั้นก็คือท่านจะแรงพลังงานก็จะเยอะมาก
อ้อ อ๋อ อ๋อ
ขอเรื่องของคดีความ
อ๋อ
เรื่องงานใครที่ตกงานอยู่อยากสมัครงานแล้วได้งานแบบเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือไปขอท่านได้
ค่ะ อ๋อ แล้วต้องเอาอะไรถวายคะ?
อืม เอ่อที่นั่นเนี่ยชอบเป็นดอกกุหลาบสีแดงค่ะ
อ๋อกี่ดอกคะ?
แล้วก็ธูปเก้าดอกค่ะ
ดอกกุหลาบ
เก้าดอกเหมือนกันค่ะ
อ๋อกับธูป เก้า ดอก ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะเวลาไปแก้บนก็ใช้เป็นเครื่องดื่มของมึนเมาเหมือนกันสายนี้บุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ <chuckles> อ๋อบุหรี่ด้วย อย่างเงี้ยค่ะอ๋อค่ะ
ใช่ ค่ะท่านชอบแบบนี้
ค่ะ แล้วอีกที่หนึ่งน่าจะเป็นที่ไหนคะ?
อืม ถ้าแนะนำอีกที่หนึ่งเอ่อจริงๆอยากให้ไปวัดพนัญเชิงค่ะกับอีกที่หนึ่งก็คือหลวงปู่โตที่วัดอินทร์
อ๋อค่ะ
นะคะ
แล้วก็ถวายอะไรดีคะ?
อืม เอ่อจริงๆทั้งสองที่นะคะที่แรกที่อยุธยาเนี่ยไปแนะนำว่าเป็นการห่มผ้าแล้วก็เอาดอกไม้นะคะแล้วก็จุดเทียนนะคะส่วนที่วัดอินทร์เนี่ยเอ่อแนะนำให้ไปสวดคาถาชินบัญชรเก้าจบในนั้นง่ายๆเลยค่ะหรือไม่ก็อยู่ที่บ้านจุดธูปสามดอกนึกถึงท่านสวดคาถา
ค่ะ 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 อืม เออจะถามนิดหนึ่ง
ค่ะ
ในกรณีที่พอเราบน ๆ ไปแล้วเราลืมอะค่ะแล้ว
ต้องจดค่ะ
แล้วถ้าเราลืมเลยเนี่ย เราจะแก้ยังไงคะ?
ค่ะ เอ่อปายมีวิธีแก้ก็คืออันนี้อาจจะเยอะหน่อยก็คือจุดธูปซ้ร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
ดอก
อ๋อ
กลางแจ้ง
ค่ะ
นะคะ สวดคาถานะโมตัสสะอะระหังสัมมา
ค่ะ
ขอขมาพระรัตนตรัย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ชุมนุมเทวดา
อ๋อ
แล้วสวดธรรมจักรหรือยอดพระกันก็ได้ค่ะ แล้วมอบบุญให้ทุกพระองค์ที่ข้าพเจ้าเคยไปขอพรจากท่าน แล้วลูกลืม ลูกประมาท ลูกขอขอบคุณท่านที่ท่านช่วยดูแลให้ลูกประสบความสำเร็จทุกพระองค์เลยแล้วก็บุญจากการที่ลูกสวดมนต์ตรงนี้ขอมอบให้ท่านเป็นการทดแทน
อ๋อ อ๋อโอ้ดีค่ะเพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมได้ตอนนั้น
แค่นี้เลยค่ะอืม ใช่
คือยังไม่ได้จดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีแบบเอ๊ะคิดว่าเอาง่ายๆนะเดี๋ยวจำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจำไม่ได้
อืม ค่ะ จำไม่ได้ทุกคน <laughs> ค่ะ
จำไม่ได้คือเจอหลายโอ้โหแล้วตายแล้วทำไงดีเนี่ยจะจะจะชดเชยยังไงดีอันนี้จะได้ขอปฏิบัติตามนะคะ
อืม อา ค่ะ ค่ะ ควรจดทุกครั้งค่ะ
ค่ะแต่ก่อนที่จะไปเรื่องเงินเงินเงินทองทองขอแอบเลี้ยวหน่อยได้ไหม
อืม <chuckles> เออ จ้ะ <laughs> อืม
<laughs> เมื่อกี้ยังไม่ได้ตอบเลยว่า เราจะได้คนใหม่เป็นผู้ชายอายุสี่สิบกว่าหรือเปล่าคะ
ค่ะ จริง ๆ ปายว่าคำตอบยังไม่ final ชัดเจนหรอกค่ะ น่าจะประมาณกลางเดือนหน้าเสียมากกว่า
อืม อ๋อเหรอคะกลางเดือนหน้าเราถึงจะทราบ
ค่ะ น่าจะทราบว่าอาจจะอยู่ต่อหรือเปล่า
อ๋อ แล้วถ้าถ้าถ้าสมมติว่าไม่ได้อยู่ต่อคนใหม่จะหน้าตาเป็นยังไงคะ
อืม ผู้ชาย แต่ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่ปายพอจะเช็ก ๆ ดูอะนะคะ ก็มีแคนดิเดตอยู่ประมาณ สองถึงสาม คน
อ่าฮะ
แต่มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่น่าจะเปลี่ยนแปลงช่วงประมาณวันที่ สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ นี่แหละ
เดือนมิถุนายนนี้
ใช่ค่ะตอนนั้น
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้ไป
ว่าจากสามคนนั้นน่ะอาจจะมีการเปลี่ยน
อาจจะตัดเหลือแค่ สอง ใช่ค่ะ ตอนนี้ปายเลยยังไม่ค่อยแน่ใจ
อ๋อ
แต่ที่หลัก ๆ เนี่ยคือผู้ชายหมดเลย
อ๋อไม่มีผู้หญิงแล้วล่ะตอนนี้
ไม่มี <chuckles> ค่ะ
<laughs> แล้วก็อายุมากไหมคะ
ไม่มากค่ะ
ไม่มาก
กำลังทำงาน กำลังขยันเลยค่ะ
แล้วอยู่ในพรรคร่วมหรือว่านอกนอกคนนอกเข้ามาในสองคนนี้ที่
ส่วนใหญ่เราเห็นอยู่บ่อย
อ๋อเลยคะแล้วเราไม่คาดคิดว่าจะเป็นคนนี้
ๆ ไม่ได้ไกลตัวค่ะ
อ๋อโอ้โหตื่นเต้นนะตื่นเต้นอันนี้จะ
ตื่นเต้น
อันนี้ลุ้นได้ถึงวันไหนคะ
อันเนี้ยคือ หนูว่าถ้า ถ้าหนูเช็กดวงจริง ๆ เนี่ย น่าจะออกดวงชัด ๆ ประมาณวันที่ สามสิบ
มิถุนายนนี้เลย
รางวัลที่ หนึ่งใช่ค่ะ
โอ้โหตายแล้ว
เออ เหลือไปอีกนิดหนึ่ง
แล้วสามสิบเราจะเริ่มรู้ไหมคะ
สามสิบ เริ่มรู้ค่ะ แต่ว่า
นี่นี่จะนี่ขอนับแล้วนะนับย้อนหลังแล้วนะจากยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วนะคะจะสามสิบเนี่ยค่ะ
อีกไม่กี่วัน
อ๋อ
รอลุ้นกัน
รอลุ้นเลยนะคะเนี่ย
แต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะอยู่ดี
ใช
ๆอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้
่ ใช่
ค่ะ เพราะดูตอนนี้
ใช่ค่ะ
ณ เวลานี้ที่เปิดอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
งั้นเดี๋ยวเรามากลับมาสู่ก่อนหัวข้อที่สองที่เราจะชวนมาให้หมอปลายช่วยดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
คือสมมติว่าเป็นคนที่มีดวงเนี่ยอยากได้เงินเข้าเยอะๆเช่นแบบ
อืม
ปกติแบบว่าก็อยากจะได้ทางลอตเตอรี่บ้างซื้อหวยหรือว่าชิงโชคอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเออในแง่ที่ว่าไปวางบิลแล้วลูกค้าเกิดไปต่างประเทศยังไม่จ่ายสักที
ค่ะ <chuckles>
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ซัพพลายเออร์เร่งอะค่ะ
เอ อค่ะอืม
ต้องไปบนที่ไหนดีคะไปมูที่ไหนดีคะ
แนะนำเป็นองค์ที่ควรไป เพราะว่าน่าจะมีเกือบทุกวัด
อ๋อ
นะคะ องค์แรกก็ยังอยู่ที่ท้าวเวสสุวรรณอยู่
อ๋อค่ะ
ในเรื่องของการทวงหนี้
อ๋อเลยตรงนี้
<chuckles> ทวงหนี้ก็คือกลุ่มท้าวเวสสุวรรณเลยค่ะ ต่อมา
เอ๊ะท่านทำหลายหน้าที่เลยนะคะ
หน้าที่ท่านเยอะค่ะเพราะว่าท่านดุค่ะ
เยอะมาก นั่น
ถึงเวลาใครไม่ทวไม่ยอมจ่ายเอากระบองตีอะไร
อ๋อ <laughs>
<laughs> ค่ะก็มีท้าวเวสสุวรรณนะคะต่อมาก็จะเป็น
ค่ะ ท้าวเวสสุวรรณที่ไหนคะ มีหลายองค์มากเลย
ได้ทุกที่ค่ะได้ทุกที่เลย
อ๋อคือคือต้องไปไหว้ ไหว้ท่านแล้วบอกว่ายังไงดีคะ?
เอ่อท้าวเวสสุวรรณนะคะไปแนะนำให้สวดคาถาท่านเนี่ยเก้าจบก่อน
ค่ะ คาถาอะไรคะ?
คาถาเอ่อจะมีท้าวเวสสุวรรณโนยมราชาโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือที่เขียนอยู่หน้าป้ายอ๋อ
ที่เขาเขียนอยู่ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือสวดเก้าจบนะคะจุดธูปเก้าดอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีให้เลือกนะคะระหว่างน้ำส้มหรือเครื่องดื่มชูกำลัง
ค่ะ
ดอกไม้เนี่ยอาจจะเป็นดอกกุหลาบหรือจะเป็นดาวเรืองก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วค่อยขอพรแต่ต้องบอกชื่อนามสกุลให้ชัดเจนว่านี่จากใครเงินทางไหนแล้วมีทางไหนให้ท่านส่งเงินมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่แนะนำนะคะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านน่ะจะไม่ค่อยชอบคนที่ขออะไรที่เกินตัว
อืมเช่น
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แบบเราขอล่วงหน้าแบบขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ หนึ่ง อย่างเงี้ย
ไม่ค่อยแต่ถ้าบอกไปว่าลูกขอโชคก็ได้
ไม่ค่อย ขอสามขอสาม ตัวได้ไหมคะ?
เออสามตัวหรือบอกจำนวนเงินว่าประมาณแสนขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ถ้าขอแสนขึ้นไปเล่นยี่สิบบาทก็ไม่ได้
ได้น้อยๆอ๋อ ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็คือทุกอย่างก็คือความเป็นจริงนิดนึง
อ๋อ
กับอีกองค์หนึ่งก็คือพระราหูค่ะพระราหูเนี่ยปีนี้ก็
ค่ะ ที่ไหนคะพระราหูที่ไหนคะ?
ได้หมดค่ะวัดศรีสาทองก็ได้จริงๆก็มีเกือบทุกที่พระราหูแต่แนะนำพระราหูเนี่ยจะต้องไหว้ช่วงเย็นเป็นต้นไป
อ๋อ มีหลายที่ค่ะ ค่ะ อ๋อ แบบก่อนค่ำหรือเปล่าคะห้าโมง
นะคะถึงจะได้เรื่องโชคลาภ
หกโมงเปล่าคะ?
ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ช่วงนั้นได้หมดนะคะแล้วก็อีกองค์หนึ่งที่ไปแนะนำในเรื่องของการเงินปีนี้ปีนี้เลยคือพระกฤษณะ
ค่ะ โอ้ พระกฤษณะซึ่งไม่ค่อยเจอท่านนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะซึ่งพระกฤษณะพระนารายณ์พระวิษณุคือองค์เดียวกันทั้งหมดจะไปไหว้ที่พระตรีมูรติก็ได้หรือจะไปที่โบสถ์พราหมณ์ตรงแถวๆเสาชิงช้าก็ได้หรือจะไปวัดแขกก็ได้ค่ะ
<chuckles> ต้องไปที่ไหนคะ? อ๋อ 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 อ๋อค่ะแล้วก็ไหว้ยังไงคะ
อืม
หมายถึงว่าขอ
เอ่อพระกฤษณะนะคะใช้ธูปดำสิบหกดอกค่ะ
ล แบบ ค่ะ อืม ค่ะ
ของไหว้คล้ายกับองค์ผู้ชายที่ปายบอกมาเลยก็คือเครื่องดื่มของมึนเมาบุหรี่นะคะดอกไม้สีขาวหรือว่าจะเป็นดอกดาวเรืองก็ได้ค่ะแล้วก็ขอทานวิธีแก้เหมือนกัน
<laughs> เอาแล้ว ค่ะ <chuckles> เออ
แนวนี้จะได้เรื่องเงินเยอะ
คำถามคือส่วนมากเวลาไปไหว้เนี่ย
อืม
ทำไมเป็นดอกดาวเรืองคะ?
ค่ะ เอ่อเทพผู้ชายฝั่งฮินดูหรือฝั่งที่เป็นสายมูแบบเนี้ยค่ะก็จะเป็นดอกดาวเรืองเพราะว่าถือว่าเป็นดอกไม้ท้องถิ่นที่มีมานานจากอินเดียแล้วก็ตกทอดกันมาถึงไทยด้วย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะก็ถือว่าเห็นปุ๊บมาเหมือนเอาทองมาถวายเหลืองอร่ามอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ถ้าเป็นดอกอื่นล่ะคะ?
ดอกอื่นก็จะเป็นดอกไม้สีขาวมีกลิ่นหอม
แล้วที่ไปถวายแบบสมมุติว่าใกล้ตัวหยิบไปมันไม่ได้ใช่ไหมคะ ดอก เช่น ดอกกล้วยไม้
อืม
หรืออะไรเวลาเขาไหว้พระ
ดอกกล้วยไม้ได้แค่พระค่ะ
อ๋อ ได้แค่พระ
แต่ว่าฝั่งเทพอย่างท้าวเวสสุวรรณพระราหูอะไรเงี้ยก็คือจะไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เพราะท่านไม่รู้จักหรือว่ายังไงคะหรือว่าท่านไม่ค่อยชอบหรือว่ายังไงคะ?
ค่ะ อืม จริงๆดอกไม้ที่ถวายเทพจะต้องเป็นดอกไม้ที่มีกลีบอ่อน
ค่ะ อ๋อ กลีบอ่อนอ๋อ
ใช่ค่ะดอกบัวได้
อ๋อ
เงี้ยค่ะอืม
ค่ะอุ๊ยนี่เพิ่งรู้นี่จะเพราะยังคิดเหมือนกันเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่าคือบางทีเราอยากเปลี่ยนดอกไม้เป็นแบบว่าดอกสวยๆดอกแปลกๆอย่างเงี้ยไม่ได้
<chuckles> ค่ะ อา ดอกแปลกๆก็ก็ได้ค่ะแต่เลือกเป็นกลีบอ่อน
กลีบอ่อนอ๋อแล้วสีล่ะคะสีต้องเป็น
ค่ะใช่ สีจริงๆไม่ซีเรียสค่ะแต่ว่าก็ไม่ควรดำแค่นั้นเองใช่
อ๋อ อ๋อไม่ควรสีม่วงเข้มอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ได้ค่ะใช่แต่ก็เลือกมันก็จะมีเคล็ดเคล็ดก็เยอะแยะนิดหนึ่งเนาะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ไว้ครั้งหน้าเออค่ะ
<chuckles> ทีนี้พี่อะมีเคสอยู่เคสหนึ่งที่ปกติตัวเองไปมูอยู่ตอนหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปที่กระบี่แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องว่าบางทีไปแล้วฝนตก
ค่ะ อืม
ก็เลยอยากให้แบบฝนแบบตอนที่เราเที่ยวอ่ะกำลังลงอยู่ในกลางทะเลเนี่ยฝนจะตกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อา
ก็ได้ไปมูท่านภุชงค์พญานาค
ค่ะ
นะคะซึ่งบังเอิญเนี่ยจะพอดีจะถามหมอปลายนิดนึงว่าบังเอิญตอนที่ไปมูเนี่ยมูเสร็จเนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จคือท่านก็ช่วยเราให้แบบล่องเรือเสร็จก่อนอะไรเงี้ยก็เลยไปถวายไข่ต้ม
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนที่มูเนี่ยขอถวายไข่ต้มร้อยฟอง พอไปถวายเสร็จเนี่ยด้วยความที่ปกติเนี่ยเราก็ไปหลายครั้งเราก็กลับเลยเราก็ไม่ได้สนใจเลยแต่บังเอิญวันนั้นมีเพื่อนไปด้วยเขาก็เลยบอกว่าขอได้ไหมเขาจะกลับบ้าน
อืม โอ
แล้วเขาก็เลยเอาไข่เนี่ยร้อยฟองกลับบ้านไปตอนกลับบ้านเสร็จนะคะเขาก็กำลังแบบไปต้มใหม่อะค่ะเพื่อจะทำไข่พะโล้นะคะ
้ ค่ะ
จังหวะนั้นเองที่ในครัวเนี่ยเขาก็เห็นงูดำตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาเลื้อยแล้วก็เลื้อยผ่านไป
ค่ะ อืม
ก็เลยเขาก็เลยโทรมาเล่าให้ฟังแล้วเราก็ตกใจว่าเอ๊ะอย่างนี้คือมีนิ่งคือท่านมาบอกว่าทีหลังอย่ามาเอานะหรือว่า
อืม
หรือท่านมาบอกว่ายังไงคือเลยก็เลยสงสัยยังคาใจนี่ว่าเอ๊ะแปลว่าอะไร
ค่ะ อา
ค่ะแต่ว่าเพื่อนที่ทำไงต่อเลยไหมคะพอทำเสร็จเนี่ยเขาก็ไปแจกจ่าย
อา
คำถามก็คือว่าอันอย่างนี้มีนิ่งคือพอเราเห็นอย่างนี้เราควรยังไงคะเนี่ย
ยังไง อืม คือไม่ได้เกิดแค่เคสนี้อย่างเดียวไปเจอกับคนที่มาดูดวงกับปายค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อ๋อเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะหลักๆเนี่ยคนที่ไปแก้บนกับหลวงพ่อโสธรมักจะมีปัญหาเรื่องนี้เพราะว่ามักจะเอาไข่ไปแก้บน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เกิดความเสียดายด้วย
อา
ก็เลยขอกลับมาทั้งหมดแต่ข้อห้ามเลยว่าบนแก้บนห้ามเก็บกลับ
ตัวเรา
ทุกคน
อ๋อหรือว่าคนอื่นก็ได้ห้ามเอากลับไปบ้าน
ทุกคน ห้ามขอห้ามเอากลับคือให้ถวายท่านก็คือต้องไว้ตรงโน้นใครที่ขอกลับมาเนี่ยก็คือหนึ่งอาจจะมีการทวงคืนได้
อ๋อ ค่ะ
สองอาจจะมีเรื่องของดวงตกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เพื่อนพี่อุ้มอ่ะได้เห็นท่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจจะมาเตือนแต่ดีที่กลับตัวทันเอาไปทำทานต่อแล้วกรวดน้ำให้ท่านอย่างเงี้ยค่ะก็ก็แก้ได้ส่วนหนึ่ง
เออ ค่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋ออันนั้นได้ใช่ไหมคะคือ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เราเรื่องเงินใช่ไหมคะ
ใช่
เรื่องเงินเนี่ยปายจะขอ อันนี้น่าจะไกลหรือเปล่า
ได้ได้หมด
ไปขอเอ่อพระรักษ์พระราม
ที่ไหนคะอินเดีย
นางสีดาไปไปขอที่ศรีลังกาไปไปที่เขาเล่ากันว่า
ค่ะ
พระแม่ลักษมีเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่อาบน้ำตอนที่ถูกเก็บเอาไว้นะคะท่านก็จะอาบน้ำแล้วก็ร้องไห้ตรงนั้นถึงเวลาหนุมานก็จะมาที่ตรงนั้นน่ะเป็นที่ที่ขึ้นไปค่อนข้างจะไกลนิดนึงผ่านเมืองชาไปไปหาเอาเองนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอ่ อมีแหล่งน้ำเล็กๆ ไปเคยขอ
อืม
มหัศจรรย์
ขอเรื่องเงินเนี่ยค่ะ
เรื่องเงินโดยเฉพาะเลยค่ะ
คือ คือหมอปลายขอเรื่องอะไรคะเงิน
ไปขอเรื่องเงินเลยค่ะ
ขอยังไงคะเช่นแบบว่าขอให้ถูกหวยขอให้ถูกแบบลอตเตอรี่
มา อันนี้อธิบายมีโอกาสอธิบายต้องอธิบายก่อน ขอเรื่องหวยคือการเอาบุญเก่ามาใช้ แล้วเราต้องหาบุญไปทดแทน
อืม
พอถึงเวลาเรามีเหตุปุ๊บเนี่ยปาฏิหาริย์หมดบุญหมดไม่มีอะไรมาแทรกไม่มีอะไรมาช่วย เพราะฉะนั้นไปไม่ค่อยอยากจะใช้ของเก่าไปอยากจะขอของใหม่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไปก็เลยขอให้งานที่ไปทำโปรเจกต์เนี้ยขอให้ได้เงินเข้าตามนี้
อืมตามเวลาที่เรากำหนด
แล้วก็ประมาณนี้
หรือว่าตามยอดเงินที่เราต้องการ
ตามยอดที่ต้องการในช่วงเวลานั้น แต่ส่วนใหญ่หนูแก้หนูก็คือจะขอกลับไป
ค่ะ ค่ะ
เออ
อ๋อซึ่งซึ่งที่ที่ศรีลังกานี่ก็ก็ก็ได้เห็นผลจากอันนั้นมาแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ศรีลังกามีที่มูเยอะมากเขาบอก
อ๋อใช่ใช่ใช่
เราแบบเด็ดเด็ดทุกที่ค่ะค่ะ
อ่า เอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องความรักดีกว่าว่าเราจะทำให้รักมาพุ่งชนได้ยังไงบ้างหมอปลายคิดว่าเราไปมูมูที่ไหนดีคะถึงจะมีรักมาพุ่งชน
อือฮะ อืม ค่ะ อ่ะที่แรกค่ะพระแม่ธรณีค่ะ
ค่ะ อ๋อที่สนามหลวง
สนามหลวงเลยใช่ค่ะพระแม่ธรณีเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนาะคนไปขอเรื่องงานหรือเรื่องแก้อาถรรพ์อะไรอย่างนี้แต่ของบายแนะนำลองขอความรักดูเพราะท่านดูแลพื้นดินเดินไปที่ไหนเผื่อจะปุ้งเจอทันที <laughs> เออ
ค่ะ คือหมายถึงว่าอาจจะแบบอุ๊ย เอ้ยแบบไปตามหาอยู่ได้เจอ
ท่านอาจจะเอาแมกเนตมาดึงจากพื้นดินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ในเรื่องจริง
<laughs> แล้วตอนขอขอท่านยังไงดีคะ
ค่ะจุดธูปสามสิบเจ็ดดอกนะคะด้วยธูปสีดำแล้วก็ถวายดอกกุหลาบค่ะลงท้ายด้วยจำนวนเจ็ดหรือแปดก็ได้
เจ็ด อ๋อค่ะ
นะคะก็คือขอไปเลย
ค่ะหรือบอกแล้วเวลาบอกท่านแบบเรื่องนี้ก็เขินนิดนึงนะบอกท่านตรงๆไหมคะบอกว่าขอให้ได้ขอให้โดนสมมติว่าเป็นโสดเลยไม่เคยยังไม่มีแฟนเนี่ยได้ไหมคะ
นะคะ อย่างเงื่อนไขเยอะ อยาก ท่านขาหนูเหงามากเลยค่ะส่งคนมาสักคนหนึ่งได้ไหมคะหนูอยากได้แบบว่าเพศชายแท้นะคะอะไรอย่างนี้แต่ว่า
<laughs> เราต้องบอกสเปคไปเลยใช่ไหมคะแบบ
อย่าเยอะ
อย่าเยอะไม่ใช่ว่าแหมเราหน้าแบบนี้แบบสูงหล่อแบบว่าแบบว่า
<laughs> อย่าเยอะ นึกถึงความจริงด้วยกับนึกถึงของที่เหลือด้วย
เออ
<laughs> เพราะว่าเอาบางทีเทพก็อารมณ์แบบที่เขาพูดพูดกันหนูก็ว่าน่าจะเห็นใจเทพนิดนึง
มา <laughs>
เอ่อบอกง่ายๆค่ะคนดีเหมาะสมเข้ากับเราได้เกื้อกูลเราได
ค่ะ คนดีมียังมีเหรอคะ
้ คนดีมีค่ะแต่อาจจะไม่หล่ออะไรอย่างนี้เดี๋ยวพาไปทำศัลยกรรมก็ได้แค่หาตังค์ได้ก็โอเคแล้ว
<laughs> เออ <laughs>
<laughs> บอกไปแบบนี้แต่ถ้าแบบว่าไปกำหนดเยอะอะค่ะขอที่ไหนก็ยาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
<laughs> เลยเลยต้องอยู่ตรงนี้ต้องมาขอเทพไง
เออ ก็อยู่ตรงนี้ต้องมาขอเทพตรงนี้ก็จะเน้นแนวปาฏิหาริย์หน่อยเนอะความรักค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อีกองค์หนึ่งอาจจะแปลกหน่อยก็คือพระหนุมานค่ะหนุมานก็คือเป็นองค์ที่ดูแลในเรื่องของความสุขความรักความศรัทธาแล้วก็ดึงให้ครอบครัวกับครอบครัวเนี่ยอยู่ด้วยกันรักษาให้ครอบครัวอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
อ๋อค่ะ อืม
และด้วยท่านเองเนี่ยบางฝั่งบางตำนานก็บอกว่าท่านเนี่ยภรรยาเยอะครอบครัวลูกหลานเยอะ
อืม
กับบางฝั่งก็บอกว่าท่านถือศีล แต่จริงๆแล้วส่วนตัวของใบอะเท่าที่ใบเคยขอนะเรื่องของความรักกับครอบครัวอบอุ่นอะกับลูกสมานสามัคคีกันอะขอพระหนุมานได้ดีมาก
แล้วตอนขอนี่ขอกับหนุมานท่านหนุมานนี่ขอยังไงคะ
อืม ค่ะ จริงๆพระหนุมานก็คือตระกูลลิงทุกตระกูล
ค่ะ
ลพบุรีก็ได้
ค่ะอ๋อ
นะคะที่ลพบุรีก็คือศาลหลักเมือง
จะดีเหรอคะ ที่ลพบุรีเนี่ยอาจจะแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวมาเอาอะไรลิง
ไม่ศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองไม่ศาลหลักเมืองเลยก็คือขอท่านเลยบอกว่าเออให้ท่านเนี่ยช่วยหาคนที่ดีขยัน
อ่า ค่ะ
รักเราเมตตาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือขอชัดๆนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
วิธีการขอก็ขอเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าเออเน้นเป็นธูปสิบเจ็ดดอก
อ๋อที่ลพบุรีที่ที่แบบลพบุรีอย่างเดียว
ที่ลพบุรี ค่ะแต่ถ้าเป็นหนุมานแบบสายแขกเลยก็คือธูปสิบหกดอก
อ๋อทำไมต่างกันดอกนึงคะ
นะคะใช้ธูปดำการเบิกเนตรจะคนละแบบ
อ๋อ
แล้วก็เน้นกล้วยค่ะแล้วก็น้ำชาหรือเป็นพวกน้ำเก๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบน้ำอะไรที่มีความหวานๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วกล้วยนี่พันธุ์ไหนก็ได้หรือว่าหรือต้องเฉพาะกล้วยน้ำว้ากล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดนะคะ
ได้หมดค่ะ ได้หมดค่ะแต่ว่าถ้าขอความรักเนี่ยแนะนำให้เป็นกล้วยไข่หรือกล้วยหอมไปเลยค่ะอืมค่ะ
กล้วยไข่ อ๋อค่ะ แต่ทีนี้ค่ะหมอปลายคะตอนนี้มันมีคำถามอื่นๆที่มีแอบฝากนอกเหนือจากนี้มานิดนึงนะคะ
จ้า โอ้โห อืมไม่ไม่น่านิดนะคะมัน
ก็เลย ก็เลยถามว่า <laughs> สิ่งอ๋อไม่ใช่เป็นปึ้งค่ะนี่ลองลองค่ะจริงไม่กี่ใบ
เป็นปึกเลยค่ะอ๋อรอ ค่ะ
เมื่อกี้เคยไปถามว่าหมอปลายมีแฟนแล้วยังคะมีแล้วยังคะ
อ๋อ คือคุยเรื่อยๆแต่ยังไม่ได้แบบว่า
อ๋อ เป็นตัวเป็นตนแต่นี้
ลงรังอะไรขนาดนั้นใช่
สิ่งที่หมอปลายเป็นอยู่เนี่ยค่ะคือมันเป็นเซนส์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คำถามก็คือว่าถ้าหมอปลายเกิดแต่งงานมีลูกอะลูกจะได้รับถ่ายทอดความเป็นเซนส์อันนี้ไหมคะ
อืม อันนี้แหละค่ะคือถึงอยากมีลูก
<laughs> แล้วเซนส์เราจะหมดไหมคะหรือว่าหมายถึงว่าเรามีอายุในการมาทำตรงนี้ไหมคะ
<laughs> ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติค่ะแต่ถ้ามีลูกไว้ท่านก็เคยบอกไว้แล้วว่าก็คือลูกก็ได้มาเต็มๆก็คืออาจจะเยอะกว่าไปด้วย
อ๋อ อ๋อได้ด้วยเหรอคะ แล้วก็สิ่งที่หมอปลายพูดถึงบ่อยๆคือท่านยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ขอถามนิดเดียวว่าหมอปลายเห็นท่านยมในรูปแบบไหนคะ
ปายเคยเห็นท่านในหลายรูปแบบค่ะ
ค่ะ
รูปแบบที่ตกใจและกลัวที่สุดก่อนเนาะ
<laughs> มีด้วยเหรอคะท่านมาแบบนั้นด้วยเหรอคะ
<laughs> ตกใจที่กลัวที่สุดก็คือเป็นโครงกระดูกเลยค่ะ
คือมาให้เห็นแบบในมิตในที่เราหลับฝันหรือว่าเห็นเห็นแบบจะๆคะ
อืม ก็คือก็ต้องพูดว่าเป็นอีกมิติหนึ่งอารมณ์นั้นดีกว่าค่ะไม่สามารถที่แบบจะพูดว่าเห็นชัดๆอย่างนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าฮะคือคือเราอยู่ๆก็แวบเห็น
ก็คือก็คือท่านให้เห็นเวลาที่แบบเวลาสื่อจิตสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นโครงมาเลย <laughs> ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วทุกวันนี้หมอปลายยังเขาเรียกว่าจะติดต่อสื่อสารกับท่านไหมคะ
ก็ต้องค่ะ
แล้วท่านตามหมอปลายไปเรื่อยๆป่ะคะ
ไม่ค่ะคือ
วันนี้ท่านอยู่ตรงนี้ไหมคะไม่
ไม่ค่ะ <laughs> เออ
<laughs> อย่านะคะน้องบอกว่าน้องมีการแบบรูปอย่างเงี้ย
ดูมันเริ่ม มือลูบ <laughs> ค่ะ
<laughs> ไม่ ค่ะแล้วก็ต่อมาคือคือมีเคสอยู่เคสหนึ่งที่หมอปลายได้ทายนะคะในตอนว่าเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยจะเกิดแบบคล้ายๆว่าเหมือนเกี่ยวกับน้ำแบบคลื่นแรงน้ำแรงจังหวัดภาคใต้อักษรตัวย่อคือมีกอไก่ทราบไหมคะว่าสิ้นเดือนนี้เขาจะมีการซ้อมซ้อมรับมือกับสึนามิ <chuckles> ที่จังหวัดกระบี่กัน ไม่ทราบว่า
อืม
อันนี้ อันนี้
เขาเตรียมซ้อมใช่ไหมคะ
เตรียมซ้อมเลยค่ะสิ้นเดือนนี้
อุ๊ยน่ารักมาก
คือเขาแบบ
ซ้อมเถอะค่ะ
คือเขาเป็นจริงเป็นจังกับเรื่องนี้มากอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะถามว่าสิ่งที่อันที่ทำนายไปนั้น มันยังจะเกิดไหมคะ
ซ้อมเถอะค่ะ
ซ้อม
ซ้อมเพื่อให้ไม่เกิด
อืม ซ้อมเพื่อให้ไม่เกิดเหมือนเราป้องกันระวังก่อน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะถ้าข้อมูลไปถึงขอร้องให้ซ้อมแบบมีมีเสียงไซเรนมีอะไรแล้วมีการวิ่งจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซ้อมให้ซ้อมเป็นแบบนั้น
ค่ะ อ๋อ ให้ซ้อมแบบนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซ้อมเป็นแบบนั้นแล้วแนะนำนะคะยอมเสียเวลา
ค่ะ
ประชาชนยอมเสียเวลาซ้อมกลางวันหนึ่งรอบกับช่วงกลางคืนหนึ่งรอบ
อ๋อ กลางคืนนี่ตั้งแต่กี่โมงคะ
นะคะแบ่งวันกันนะคะสักสองทุ่ม
สองทุ่มนะคะส่วนกลางวันกี่โมงก็ได้หรือไงคะ
ใช่ค่ะ กลางวันก็คือช่วงก่อนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนเที่ยงนะคะ ให้เป็นช่วงเช้า
แล้วจะเคลียร์แล้วก็เป็นการแก้ไขอะไรหลายๆอย่าง
อ๋อค่ะ เดี๋ยวต้องรีบบอกก่อนที่ เขาจะเริ่มซ้อมกันสิ้นเดือนนี้อะค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ในกรณีอีกอันนึงอะตอนนี้บ้านเมืองเราก็จะมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะคะ
อืม
ชายแดนเนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าจะแรงไหมคะ ที่จะมีปัญหาถึงกับ อืม ตอนนี้เอาละปิด ปิด ปิดกั้นชายแดนแล้ว จะมีถึงการแบบ
อืม
เอ่อ เลือดเนื้อเชื้อไขยิงเยิงกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้หนูมองว่ามันคือเกมอะค่ะ
อ๋อ บลัฟกันไปบลัฟกันมา
มันคือเกมที่มีอีกคนหนึ่งที่คอยจะทำให้เกมพลิกอยู่ตลอดเวลา
อืม
ซึ่งหนูมองว่าบุคคลนั้นก็อันตราย
อืม
อืม
แต่ว่าไปถึงขั้นนั้นไหมคะ
เขาพยายามเขาพยายามมากๆซึ่งอีกคนหนึ่งก็คุมไม่ได้
อืม อืม
อืมโดยส่วนตัวหนูมองว่ามันมันผิด
อืม
โดยส่วนตัวหนูนะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าด้วยอย่างอื่นหนูไม่ทราบเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรอย่างนี้หนูไม่ทราบแต่หนูมีความรู้สึกว่าเราอยู่ในยุคนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ควรไปถึงจุดนั้น
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ในแง่ที่แบบว่า เฮ้ย ต้องมีการปะทะแน่นอนถึงไหมคะ
อำนาจอย่าใช้จนเวอร์
อืม
ถ้าคิดแบบนี้หนูว่ามันก็ไม่ถึงแต่ถ้าคิดว่ามีอำนาจต้องใช้อันนี้น่ากลัว
ค่ะ อ๋อ ก็ น่ากลัว ฮะ คำถามสุดท้ายแล้วนะคะ <chuckles> ราศีไหนจะมาแรงคะ
<laughs>
เดือนไหนจะพีคสุดคะ
อ่ะไปให้คนที่เกิดตามเดือนเดือนแรกเดือนแรกเดือนแรกเรียงลำดับกันเอาเองนะเดือนแรกคือคนที่เกิดเดือนพฤษภาคม
ค่ะ อืม เอ้ย ไม่โดนไม่โดน
อ่าดีต่อมานะคะคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์
<chuckles> อุ๊ย โดนโดนอืม
อ่าโดนดี
อันนี้พีคยังไงคะ
เอ่อเรื่องการงานกับโอกาสอะไรหลายๆอย่างจะได้เข้ามา
ค่ะจะพีคสุดช่วงไหนคะ
<laughs> เริ่มเริ่มละเอียด
<laughs> เริ่มแล้ว เริ่มแล้วอุ๊ย
อ่าก็ประมาณช่วงประมาณเอ่อสิงหากันยาประมาณนี้ค่ะ
จะตรงแล้วจะตรงแล้ว โอ้ย
ช่วงนั้นดีเนาะ
โอ้ย
แล้วก็ให้อีกเดือนหนึ่งก็คือคนเกิดเดือนมิถุนายนค่ะอืม
อืม ตรงกันบ้างไหมคะ ไม่มี
เนอะเอาเงียบเลย <laughs> ค่ะ
<laughs> แล้วคนไม่ตรงทำไงคะ
ไม่ตรง
<chuckles> ให้ไปทำไงต่อคะ
แนะนำสวดมนต์บทยอดพระกันไตรปิฎก
อืม
กับบทกรณียเมตตาสูตร
อืม
เติมอีกนิดคาถาเงินล้านเอาให้ครบทุกทิศทุกทาง
อ่า คือสวดไปจนกว่าจะจะ
เปิดฟังเอา
เออ เปิดอ๋อเปิดฟัง
ใช่ค่ะเปิดฟังแล้วกรวดน้ำเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยจะค่อยๆเข้ามาแล้วก็
อ๋อ
คือจริงๆมามองว่าทุกคนน่ะเรา มีดวงดีอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราเสริมยังไงให้ดีขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะอืมค่ะอุ๊ยวันนี้ก็ได้ได้เรื่องดีๆเยอะมากเลยอะ
ค่ะ
หมอปลายทำให้รู้สึกว่าการเป็น
<chuckles>
เอฟ ซี ของเราถูกต้องและยังคงต้องเป็นต่อไปแบบเหนียวแน่นนะคะ <laughs> แล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะ <chuckles>
มาอีกนะคะ
ได้ค่ะ
<laughs> ค่ะแต่ก่อนก่อนที่เราจะปิดวันนี้นะคะฝากหมอปลายด้วยนะคะกับรายการ
กับรายการอุ้มไปเที่ยวเลี้ยวไปทั่ว เอ้ยไปจำชื่อรายการได้
<laughs> แล้วเราต้องทำยังไงคะหมอปลาย
เราต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต้องติดตามทุกวันอะไรคะพี่อุ้มคะ
ออกทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือนนะคะ
โอ้โหวันวันสำคัญ <laughs>
<laughs> วันออกวันวัน พอตามดูแล้วก็ไปวันนั้นหวยออกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในในรายละเอียดที่ที่เราคุยกันทุกครั้งนะคะก็สามารถตามต่อได้ที่
อ่า โอ้ ค่ะ
Facebook ดังต่อไปนี้นะคะอย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณหมอปลายมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาร่วมรายการเราแล้วก็พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะหมอปลายคะคือพี่เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองบางช่วงก็ดวงดีดีนะคะบางช่วงก็แบบรู้สึกแบบเอ๊ะรู้สึกแบบดวงตกๆเนี้ยเรามีวิธีแก้ง่ายๆยังไงที่เราสามารถทำได้เองง่ายไหมคะ
อืม ปกติต้องไปเก็บน้ำมนต์
ใช่ใช่
กี่วัดคะเก้าวัด
เก้าวัดอะไรเงี้ย
เออเหนื่อยเนาะ
ค่ะ
เออถึงเวลาน้ำมนต์กลับมาใช้ไม่ได้ตะกอนขึ้น
ค่ะ
ไปก็เลยคิดมานี่เลยค่ะสบู่นกายาของไปค่ะพี่อุ้มค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
นกายาค่ะ
ณ กายากายาแปลว่าร่างกายค่ะ
กายากายาก็คือร่างกาย ใช่ค่ะก็คือทำให้สะอาดแต่ความสะอาดเนี่ยค่ะมันไม่ใช่แค่ขี้ไคลไม่ใช่สิ่งสกปรกปกติแต่มันรวมถึงสิ่งสกปรกที่มองไม่เห็นด้วยใครที่ดวงมีปัญหาหรือรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองมันมีอะไรแบบติดติดทะแม่งทะแม่งหรือไปงานศพมารู้สึกมีอะไรตามมา
เออ ค่ะ อ๋อ อ่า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 ค่ะ
ใช่ไหมคะหรือว่าไปโดนใครเขาแกล้งมาคุยกับใครก็คุยไม่รู้เรื่องอะไรแปลกๆเงี้ยแนวโดนของอะค่ะลองสบู่เพราะว่าสบู่ล็อตนี้นะคะสบู่กายาเซตนี้เลยกล่องสีดำนี้ไปทำพิธีการปลุกเสกนะคะจากพิธีมโนรา
อืม อืม
แล้วก็มีการแทงจระเข้เพื่อเอาสิ่งที่ไม่ดีตามความเชื่อของคนใต้เนี่ยแหละค่ะเอาออกไปทั้งหมดเพราะว่าพิธีนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยสำหรับคนที่เคยโดนคุณไสย
อืม
ทั้งเป็นสายแขกเอยสายอะไรต่ออะไรที่เขาแก้กันยากๆเนี่ยแหละค่ะพิธีนั้นช่วยได้ไปเลยเอาสบู่ของมันเนี่ยเข้าไปปลุกเสกในพิธีนั้น
ค่ะแล้วเวลาเราใช้เนี่ยเราเหมือนสบู่ทั่วไปไหมคะคือแบบว่ามาถูอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยป่ะ
อืม ค่ะ ก็คือถูทั้งตัวเลยค่ะเพียงแต่ว่าเวลาอาบน้ำปกติเราก็ถูไปร้องเพลงไปเปลี่ยนจากร้องเพลงไปเป็นขอพรไป
เราต้องมี อ่า ขอพรแบบอะไรก็ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะขอให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยหลุดออกไปจากร่างกายแล้วก็ขอให้ท่านโยมเนี่ยช่วยคุ้มครองให้ลูกเนี่ยมีแต่ความสุขมีแต่โชคดีขอให้ใครเห็นมีแต่คนรักอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
ใช้ทุกวันได้ไหมคะ
ใช้ทุกวันค่ะเช้าเย็น้กลางวันใครอาบน้ำสามเวลาห้าเวลาใช้ไปเลยค่ะ
โอ แล้วแล้วเราจะซื้อได้ตรงไหนอะ
อ่าซื้อได้นะคะให้ไปทางช่องทางทางไลน์ง่ายสุดนะคะเพราะ
ในไลน์ชื่ออะไรคะ
ไลน์ของบายนะคะเป็น ไลน์นะคะพิมพ์ at sign ค่ะ พี แอล เอ ไอ แปดแปดแปดนะคะหรือว่า at sign พี แอล เอ ไอ เก้าเก้าเก้าค่ะ
กล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะ สอง ร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะหนึ่งก้อนมีส่งค่ะ
อ่า
สามสิบ บาท นอกนั้นถ้าเป็น ห้า ก้อนหรือว่าเป็น สิบ ก้อนส่งฟรีค่ะ
อ๋อค่ะก็คือเทียบจากว่าเราไม่ต้องไปเก้าวัดแล้ว
อืม ไม่ต้องเหนื่อย
ค่ะ
อาบน้ำมนต์ทุกวัน
ค่ะ
ดี
ค่ะ
ดวงดี แล้วก็ความเป็นสิริมงคลยังไงก็มีอยู่แล้วค่ะ
<chuckles> ค่ะหอมไหมคะ
แกะได้เลยค่ะ กลิ่นทะลุกล่องทั้งหญิงทั้งชายไม่แพ้ค่ะ ใช้ได้ทุกคน
โอ้ยโอเคค่ะ
ฝากสบู่นากายาของปายด้วยนะคะ
ขอจองนะคะ
ค่ะ <laughs>
<chuckles> อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกิ้งกิ้งด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกิ้ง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 